อ่ะสวัสดีครับเพชรศิลาวอราชา ตอนนี้เตรียมซ้อมละ เร่งๆมาประมาณกี่วันแล้วเนี่ย
ก็สองสามอาทิตย์แล้วครับ
สองอาทิตย์อุ่นเนื้อตัวดีมาก วันนี้วันที่สามใช่ไหม
ครับ
ต่อยวันที่ยี่สิบสี่ก็ประมาณสิบวันได้
ครับ
เป็นไง สภาพร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ยังยังไม่ถึงวันเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์ละแต่ว่าเบี้ยมากพร้อมมาก
ครับ
น้ำหนักเกินเยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไรครับ
เกินกิโลอะ
ห้าหกโลครับ
แล้วเริ่มคุมน้ำหนักวันไหน
ก็น่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์ วันนี้วันจันทร์
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ประมาณนี้ทุกไฟอยู่แล้วปะ
ครับประมาณ
แต่ว่าเห็นบอกว่าร้อยสิบห้าเนี่ยลดต่ำสุดละ ต่ำกว่านี้ไม่ได้ละ
ครับ ได้ครับ แต่ก็จะไม่มีแรงต่อยครับ
เออกลัวไม่มีแรงเนาะ
ครับ
เออ ไฟนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะชิงแชมป์ทูร้อยสิบห้า
ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีเดิมพันล้านหนึ่งด้วย
ครับ
กดดันไหมอ่ะ มีทั้งเดิมพันมีทั้งแชมป์
ก็กดดันนิดหนึ่งครับ
รอ
ครับ
เจอคู่ปรับเก่าโชคพันล้าน เป็นไงบ้าง
ก็ จะเอาให้เป็นหนังเหมือนเดิมครับ
อยากจะเป็นหนังเหมือนเดิมไฟที่แล้วเขาเราชนะเข้ามาสับศอกน็อกเลย
ครับ ครับ
แล้วฟอร์มไฟที่แล้วคิดว่าเราต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้าง ของเรานะ
ก็เรื่องความนิ่งครับ
ยังไม่นิ่งพอ
ครับ
โอ้นี่ยังไม่นิ่งอีกเหรอ
ครับ
นี่แทบจะไม่ขยับตัวเลยนะ ต้องนิ่งกว่านี้ได้อีก
ครับ
ใช่ไหมครับ ต่อยแผนไหนดีไฟนี้
ต่อยเรื่อย ๆ ไปก่อนครับ
เรื่อยๆไปก่อน
ครับ
แล้วคู่ชกเขามีอะไรที่น่ากลัวบ้าง
ก็เข่าครับ
เข่าแข็งแรง
ครับ
อืม ก็ตามเกมของเรา เราชอบมวยที่เดินเข้าหาไหมแบบ จะชกง่ายกว่าปะ
ชอบครับ ง่ายกว่าครับ
เราเคยแบบเดินเข้าหาคู่ชกไหม
เคยครับ
ไฟไหน
อยู่ ส.วัสดิ์เสือครับ ตั้งแต่อยู่ ส.วัสดิ์
อ๋อเออเออเออแต่ว่าถ้าเกิดนักมวยที่เดินเข้าหาเราจะจะชกง่ายกว่าขึ้นใช่ไหมครับ
ง่ายกว่า ครับ
ชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
เจ็ดไฟต์ติดครับ
เจ็ดไฟต์ติดมาอยู่กับเสี่ยฟิลกี่ไฟต์
ก็เกือบยี่สิบแล้วครับ
เกือบยี่สิบแพ้
สองครั้งครับ
แพ้สองเอง นอกนั้นชนะหมดเลย
ครับ
อ๋อร้อยสิบห้าอนาคตเนี่ยก็คงจะไปร้อยสิบแปดใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนี้ก็ต้อง
ร้อยสิบหก ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกได้อยู่ แต่ว่าถ้าร้อยสิบแปดน่าจะอีกหลายเดือนอยู่เนาะ
ครับ
เออ ถ้าเกิดชนะโชคพันล้านได้ มันมีใครที่จะสู้กับเราได้บ้างอะช่วงเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมเตอร์ครับ
เออมันจะมีพีรพัฒน์ร้อยสิบแปดใหญ่ไหม
ก็ใหญ่ไปครับ
ปืนกลไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะ ปืนกลเขาหยุดนานเนาะแต่ว่าชื่อมวยอะไรเขาดีกว่า
ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสเจอปืนกลคิดว่าไหวปะ
ไหวครับ
คิดว่าสู้ได้เนาะ
ครับ
อ๋อ แต่ว่าเอาผ่านไฟนี้ก่อนแล้วกัน ใช่ไหมครับ
ครับ
ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เอาฝากแฟนมวยหน่อยครับ ติดตามหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ออกไปเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ให้น้องเพชรศิลาซ้อมต่อนะครับ นี่คือบรรยากาศค่ายมวยวอลราชา